ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นประกาศออกสื่อ แม่บังเกิดเกล้าเป็นหนี้เยอะจนจำไม่ได้ หลังเจ้าหนี้โผล่อีกราย ทำเอาเดือดระอุไปทั้งโซเชียลเมื่อทางด้านเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั้นโดนออกมาขุดวีรกรรมในอดีต หลังเจ้าตัวนั้นโด่งดังจนซื้อบ้านซื้อรถป้ายแดง แต่กลับไม่ยอมจ่ายหนี้ที่เคยหยิบยืมมาเมื่อตอนลำบาก อีกทั้งทางด้านเพจธราวุฒิขุดประเด็นนั้นก็เตรียมขุดรอบสองหลังแหล่งข่าววงในเผย ว่าทางด้านแม่เกดนั้นยังคงติดหนี้อีกหลายราย จนเจ้าหนี้รายดังกล่าวนั้นทนไม่ไหวเตรียมออกมาแฉ ล่าสุดนั้นด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพ ขณะได้ยกครอบครัวไปกินหมูกระทะ แต่งานนี้ชาวเน็ตกลับเข้ามาเหน็บแรงถึงแม่บังเกิดเกล้าว่า พี่เจนนี่คะ สรุปแม่เป็นมะเร็งทิพย์เหรอคะ เห็นผมขึ้นเอาขึ้นเอา หลังด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เข้ามาตอบกลับว่า รักษาหายแล้วค่ะ แต่ต้องไปให้ยาทุก2 เดือน งานนี้ชาวเน็ตก็เข้ามาแซะแรงการ Facebook ของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเอาไว้ว่า ถ้าแม่ยังอยู่ แม่ก็น่าจะไม่ลืมนะครับ ว่าไปยืมใครมาบ้าง ด้านสาวเจนนี่เข้ามาตอบกลับว่า คนที่เรานึกออกเราเคลียร์ไปเยอะแล้วค่ะ แต่ขอยอมรับว่าเยอะ จนคิดว่าตอนนี้ยังมีอีกไหม ถ้ามีพร้อมเคลียร์ค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย